ฮัลโหลแม่ หาว่าหนูโกหกใช่ไหมล่ะ ลูกสะใภ้สุดที่รักของแม่นะดูท่าทางแล้วเนี่ยต้องเป็นแม่มดหรืออะไรแบบนั้นแน่เลยกลับบ้านเร็วค่ะ เดี๋ยวหนูจะพิสูจน์ให้แม่เห็นเองนะ นี่แปลกจังแฮะ ทำไมติดมือ ปล่อยนะ
วิญญาณหลอน จันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง